พิธีเปิดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ในวันนี้ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์จัดขึ้นโดยเกษตรกร ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริมการเกษตร และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยว
คือหมดเรื่องการ ลดหนี้สินให้เกษตรกร โดยผ่านทางธนาคารธกส จากการพัฒนาเกษตรและสหกรณ์และ
ก็เป็นปัจจัย ประมาณนะฮะ ในการสนับสนุนกิจกรรมในวันนี้ด้วยครับผม
สำหรับวันนี้นะคะก็
แนะนำได้
มี การ
ครับ
ก็
อ๋อครับผม
กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชน
วันนี้ ลำดับถัดไปครับหน่วยงานถัดไป
ปฏิรูปที่ดินจังหวัดระยองค่ะ
โอ้ปฏิรูปที่ดินวันนี้รับจำนำที่ดินไหมฮะ
ในเรื่องการออกโฉนดค่ะ
หรือขณะนี้ใครกำลังมีปัญหาแบบบ้านใกล้เรือนเคียงที่ดินอะไรยังไงมาปรึกษาได้
ก็ สนับสนุน สมุดบัญชีเพื่อบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะให้กับทุกท่าน ที่เมืองระยองค่ะ
ทำอะไรครับทำอะไร
วันนี้ก็จะมาให้บริการน้ำหมักชีวภาพ ขอสักครู่ค่ะ
ครับเขาบอกว่าการ
เราได้พูดกันต่ออีกยาว
เมื่อกี้ถึงอะไรนะ
ศูนย์กำจัดธนบุรี
จากธนบุรีก็มาขอบพระคุณครับภาพธงแดงมาเลยน่ารักมาก
และมีสหกรณ์
เชิญนะ คุณพี่เดินมาเลยครับทั้งหมดนะทั้งหมดเลย ยังไม่ถูกครับที่เก้ายังไม่ถูกครับทั้งหมด
ถูก หมดเอาค่ะต่อไป ชื่อหน่วยงานไหนคะพูด เกษตรอะไรคะ ไมโครมิล่าวันนี้อยากได้ข้าวอีกนิดนึงยอมเลยค่ะตบมือ ปุ๊บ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  อาซอล่าไมโครมิล่านะคะสุดท้ายความพยายามอยู่ที่ไหน
อันนี้ง่ายๆเลยรอบนี้ ใคร ได้ไป
นำไปกินลูกเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ ทำต้มยำ
ลูกผิวมะกรูดเอาไว้ทำแกงได้ แจกเมล็ดผักกับมะกรูด ลูกหายค่ะเด็กหญิงคุณแม่สู้ๆค่ะมารับด้วยได้ไหมประกาศเด็กหาย ยืนแกล้งลูกฉันมากฉันเหนื่อย นะคะ โอเคตอนนี้หนูอยากได้กระปุกออมสินใช่ไหม
ยูเครนกับรัสเซีย กลุ่มชาวอิสราเอลซึ่งขยายวง ถ้ามีการ ที่สวนลำทองลำท้อนลำทอง 24 1228ปัจจุบันนี้อยู่ที่12,500มีความละเอียดมี Google มีอะไรต่างๆที่ อะไรต่างๆน้ำ